สวัสดีครับคนนะครับ
ก่อนไม่คิดมากเลย ก็ไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
สวัสดีครับ อยู่กับเวอร์ซเช่เหมือนเดิมนะครับ
กด
พอดีว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผม
ไม่กลั
พอดีว่า
ว
มี เพื่อนๆนะครับในเกมนะครับ สอบถามมาว่า ธนูนะครับ นูเด็กนะครับกับนูพาวบอสนะครับนูแดนเด็กนะครับกับนูพาวบอสเนี่ยนะครับบวก9นะครับอันไหนแรงกว่ากันนะครับ เลยมา พิสูจน์ให้จะยิงให้จะทำ damage นะครับกับตัวผมให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ นูแดนเด็กก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอส่องตัวละครก่อน ชื่อคัมออนนะ พอดีว่า คนนี้เขาก็ตามผมมาจากในช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ มาจากเกมโยกังนะครับ ก็เลยแบบเขามาทักทายเนาะก็เลยแบบอ่ะโอเค ขออนุญาตเรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นคลิปที่ตอบคำถามนะครับ หลายๆคนได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เลือกระหว่างนูบอสพาวกับนูแดนเด็กนะครับบวก9นะครับ ตัวนี้จะเป็นนูแดนเด็กบวก9นะครับผม rate สวยเหมือนกันนะครับ เป็น rate 8นะครับ เพิ่มอัตรามาอีก2นะครับ ถือว่าเยอะนะ แม่นยำมากนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะเน้นไปทาง DEX นำนะครับ เป็น DEX ปิ้นนะครับผมอัพ DEX นำนะครับผม ประดับไฟฟ้าไม่มีนะครับอันนี้เป็นพื้นฐาน ก่อนนะครับ มีเท่านี้เลยนะครับผม
ฉันได้พูดคุยกันเป็น
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวมาลองนูแดนเด็กกันก่อนนะครับ บวก9นะครับ ว่าเข้ายิงผมเข้าเท่าไหร่นะครับผม
ใจของฉันมันรู้สึกหวั่นไหวเพราะเธอใช่ไหมเอะฉันอยากจะบอกเอาไว้ว่าไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอเอะกดไลค์เป็นออเดิร์ฟกด love เป็นจานหลักนี่เราเวิร์จีบเธอเป็นงานหลัก เห็นเธอว่าพิมานอยู่บนคานมาตั้งนานถ้ายังไม่ยอมลงจะกระแทกให้คานหัก yeah ชัดเจนในเจตนาเราไม่โลเล I wanna be your boyfriend ไม่โมเม stand by รอตั้งนาน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะบอล เดี๋ยวให้นูแดนเด็กยิงก่อน
ไลน์เขา follow IG หรืออะไรที่มีก็ได้
600ประมาณ1,200 1,200กว่าเกือบ1,300นะครับ
ที่เป็นคนจีบก่อนก็ขอเป็นคน
นะครับ600เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
รู้บ้างไหมใครคนหนึ่งแอบชอบเธออยู่นะจีบก่อนในเปรียบกับตัวและหัวใจ
610กับ673นะครับทุกคนนะครับ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณพันเกือบเกือบ1,300นะครับอ่ะต่อไปธนู อันนี้เป็น skill ปิ้นนะ ผมชี้แจงก่อนคือถ้าเกิด อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงครับ ถ้าเกิดเราใช้ ธนูแดนเนี่ย DEX หรือพาวก็แล้วแต่นะครับแล้วเราเอามายิง skill ของนักเวทเนี่ยนะครับ มันจะเบานะมันจะเบากว่ายิงกายภาพนะเพราะว่า skill ของเวทเนี่ยนะครับเขาจะเน้นไปที่ค่าพลังงานนะครับสำหรับ skill ของสปินนะ นะครับผมถ้าเกิดเราเอา DEX ถ้าเกิดเราเอาธนู DEX หรือธนูพาวมายิงเนี่ยนะครับแล้วมาใช้ skill ปิ้นเนี่ยมันจะเบากว่านะครับก็ต้องเลือกดีๆนะครับถ้าเกิดเราจะ เน้น damage ไปทางเวทเนี่ยนะครับผมก็ใส่ปิ้นไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะเน้น damage มาที่กายภาพเนี่ยก็ ใส่ DEX หรือพาวก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม โอเคทีนี้เรารู้ damage ยกโดดแล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 นะครับทีนี้เดี๋ยว เรามานะครับผมลองกับธนูบอสพาวนะครับเดี๋ยวผมส่องตัวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมส่องตัวก่อนนะครับชื่อตัวกองทิพย์นะครับผม โอเคนะครับเป็นไฟฟ้าลุนนะครับผมเป็นบอสพาวนะครับ บวก9นะครับผม rate 9นะครับไม่มีอัตราการโจมตีเพิ่มนะเป็น rate 9อย่างเดียวนะครับผม โอเคแล้วก็ส่วนประดับนะครับประดับมีเท่านี้นะอันนี้เพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดใส่ประดับเข้าไปอีกเนี่ยจะแรงขนาดไหนแต่นี่คือเอาตามที่มีนะโอเคนะครับผมอ่ะยิงมาเลยยกโดด ค่อยๆ
ของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกลากัน
ยกมาเรื่อยๆเลยครับ
ยอมรับมองเธอเดิน
เพื่อนๆดูตัวเลขทันไหม เดี๋ยวยิงให้มันห่างๆหน่อย
โอ้ มันนานแค่ไหนที่ตัวฉัน
600กับ664เบียดนะ เบียดนะถือว่าเป็นตัวเลขที่เบียดนะครับ
กันอยู่ไหม ต่อให้รักฉันและเธอ
มองทันไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งครับ
เธอคงลืมฉันไปแล้วล่ะ ลืมหมดแล้วเรื่องราวทั้งที่ฉันยังจดจำ
เอาใหม่ครับมิดดอกที่2มิดนะครับเดี๋ยวเอาใหม่
มากมายรักที่ฉันให้ไปมันก็ยังเหมือนเดิม
โอเคตัวเลขเบียดนะทุกคนนะครับคือมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ แต่ว่าถ้าเกิด ดูตัวเลขบอลจะขอยกอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวผมขอสรุปตัวเลขหน่อย
ได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไป กับใครที่ไม่ใช่ฉัน
ถ้าเกิดให้ดูถ้าเกิดแบบเราลองเปรียบเทียบจริงๆอ่ะธนูบอสพาวจะเบากว่านะ อาจจะเป็นเพราะประดับก็ได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูแล้วกันนะที่ผมส่องประดับไปอาจจะผมกดให้ดูแล้วกัน เพราะว่าธนูพาวเมื่อกี้เนี้ยเขาไม่มีประดับนะครับแต่ว่านี้เขามีประดับนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ เพราะว่าจากที่เปรียบเทียบ damage แล้วเนี่ยนะครับ น่าจะไล่ๆกันนะ ไม่หนีกันมากนะครับ โอเคทีนี้ผม ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกใช้สมมุติว่าเราเห็น damage ไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆแบบจะเลือกใช้อาวุธเนี่ยนะครับผม สังเกตไหมว่าธนูแดนยิงผมไม่ค่อยมิดนะครับ แต่ว่าจะเป็นธนูบอสพาวเนี่ยนะครับจะยิงมิดนะครับ สาเหตุเพราะว่า
ก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไป
อัตราการโจมตีนะครับของธนูบอสพาวเนี่ยเขาจะต่ำกว่านะครับผมอันนี้ก็มีส่วนด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเล่นธนูบอสพาวแล้วไปเจอคนที่เขาใส่197แล้วมี off หลบเยอะๆเนี่ยครับอาจจะทำ damage แทบไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดถามส่วนตัวผมว่าธนูบอสแดนน่าจะตอบโจทย์กว่านะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูเพิ่มเติมอันนี้ผมเอาบวก9กับบวก9มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเพราะว่ามีเพื่อนถามมาว่าเอ้ย จะซื้อธนูบอสจะ ซื้อธนูบอสดีหรือว่าจะซื้อธนูแดนดีนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายประหยัด มีงบค่อนข้างจำกัดนะครับผม มี budget ไม่สูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แนะนำ เล่นแค่ธนูแดนเนี่ยนะครับเล่นสาย DEX ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ธนูแดน DEX ราคาลงนะเดี๋ยวลองไปเช็คกันอีกทีนึงแต่ว่าคร่าวๆมาที่ผมลองดูมาเนี่ยน่าจะประมาณ400นะครับ นะครับผม โอเคครับยังไงก็ขอบคุณนะครับคำออนแล้วก็กองทิปนะครับผม ที่มา test damage ให้ดูวันนี้ นะครับผม โอเคขอบคุณครับ
และยังไม่เชื่อ